นี่นะครับ เนื้อ
เดี๋ยว ขอให้เนื้อปึ๊บ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
แนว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 
ไอ้เหี้ยทำไมเพลงเป็นเพลงเหี้ยนี่วะไอ้สัตว์เราก็ได้แล้ว
หมดประโยชน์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 ก็โจทย์กัน
กูจะกระโจกกันกูจะกระโจกกันไอ้เหี้ย
หมดประโยชน์ก็โจทย์กันในเหี้ยมาดิ
กูจะกระโจกกันไอ้สัตว์มาดิ
โอเคครับทุกคนก็สวัสดีกันด้วยทุกคนนะครับกูจะแปลงเสียงทำไมก็ไม่รู้วันนี้เราก็มาอยู่กับเขาเรียกว่าอะไร episode สุดท้ายในการปีซีรีส์นี้แล้วนะทุกคนเราก็ถึงกับ
Yeah
episode สุดท้ายแล้วแล้ววันนี้เราจะมาเขาเรียกว่ารีวิว อะไรนะ
Modpack
Modpack
แปลงร่าง
อุปกรณ์แปลงร่างของมันนะซึ่งวันนี้ไม่ได้มีแค่ไดโนเสาร์อย่างเดียวนะเราสามารถ โอ้ย modpack นะซึ่ง modpack นี้ไม่ใช่มีแค่ไดโนเสาร์อย่างเดียวเราสามารถ แปลงร่างได้ด้วย
แปลงร่างเป็นมันได้ แปลงร่างเป็นตัวมันได้ด้วยครับ
ใช่ซึ่งวันนี้เราจะมาทำอุปกรณ์วิจัยแปลงร่างมันนะครับผม ไป
Yes sir
ดูกันเลย ซึ่ง ที่วิจัยของเราเราจะใช้เป็นกำแพงบ้าน ไม่ใช่กำแพงบ้านนะ
ที่พี่ ไอ้เหี้ยกำแพงกูไอ้สัตว์ กำแพงกู
ด้วย อันแรกเราจะเป็น
อ่า
เฮียอะไรเนี่ย Amber Converter นะ ซึ่งแม่งใหญ่
เป็นเครื่องแบบสกัด
ใช่ซึ่งมันใหญ่ซึ่งใช้เขาเรียกว่าอะไรนะบล็อกอะไรนะกูลืมแล้ว
อะไร อำพันอำพันอำพัน
ซึ่งเอาพันเอามาจากไหนครับ
บล็อกอำพันมาสกัด เอามาจากไดโนเสาร์มี drop ได้ตามก็แบบ
อันนี้น่าจะฟักไข่
เครื่องนี้ Yeah เครื่องนี้ฟักไข่เครื่องนี้เป็นผสมเซรุ่ม
อันนี้ แล้วอันนี้เรากูลืมอันนี้ฉีดอันนี้ปะฉีด
ฉีดเข้าตัวฉีดเข้าตัว
DNA อ่ะ
เออใช่ใช่ฉีดน้ำไขสันหลังเข้าตัว
มีน้ำไขสันหลังด้วยนะมี DNA น้ำไขสันหลังนะทุกคน
มีดีเอ็นเอน้ำไขสันหลัง
โอ้เสียงอย่างดังเลยอุปกรณ์มันเนี่ย ซึ่งอันดับแรกนะเราจะมา
พูดดัง
ทำอะไรดี ใช้
ทำ
อัมพันธ์ไหม
เราจะมาทดลองอำพันกันก่อน
ซึ่งอัมพันธ์ อะไรวะไอ อัมเบอร์
แอมเบอร์แอมเบอร์ แอมเบอร์ yes sir เอามันไปไกลๆดิเหี้ย
ไม่กลัวที่ขีดไว้นี้อยู่นะ แต่วะ
มันหายไปไหนวะ
ไอเฮียมันก็เดินเป็นนี่หว่า ซึ่งเรามีแร่ amber ค่อนข้างที่จะ เยอะนิดหนึ่งนะ ซึ่ง เราแร่ไปทำอะไรต่อฮะ อันนี้ไม่รู้ว่าลืม
น่าเอาไปครับเอาน่าจะเอาไปครับป๊อกหรือเปล่าครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกันฮะ
คราฟเป็นบล็อกเหรอฮะ
ครับเป็นบล็อกแล้วน่าจะไปสกัดหรือเปล่าประมาณนี้
เอ้ย เลียวว่ะเลียวว่ะคราฟเป็นบล็อกจริงว่ะ
อ๋อ
เราคราฟเป็นบล็อกเต็มเลยเราจะได้เป็น amber block นะ ซึ่ง
yeah
ตอนนี้มีแค่2บล็อก
เราจะไปลองสกัดกันเลย
ลองสกัดกัน
หาเก็บน้ำไขสันหลังกันไปเลย
โอเค มึงฉีดแล้ว
ยังไปหาเก็บไว้ก่อน
อ๋อ
Much, much, much later.
ใส่
เฮ้ยอันนี้มันต้องเขย่าก่อนต้องเขย่าก่อน
อันนี้ ไม่กูใช้นี้อยู่
เย้ ต้องเขย่า <laughs> เอาอันนู้นไปก่อนรีวิวนู้นไปก่อน
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
ขวดน้ำขวดน้ำขวดน้ำใส่น้ำใส่น้ำเข้าไป
ขวดน้ำ
อา
ไอขวดธรรมดานะ
ขวดขวดแล้วใส่น้ำ
ฮะ ขวดละ
ขวดแล้วขวดน้ำอะขวดน้ำอะ
ก็ขวดที่มันไม่ใช่มอดแพ็กใช่ปะ
ใช่แหละเออจำไม่ได้น่าจะเป็นอันนี้แหละน่าจะไม่ใช่ mod pack
ลอง ก็จำไม่ได้เหมือนกันแล้วทุกคนเราไม่ได้ เทสนานแล้วนะ
อ๋ออันนี้เราแบบ เอาเซรุ่มมา
อันนี้ทุกคนอย่าตกใจนะอันนี้ปลาคาร์ฟบ้านเราเอง
ไข่
นี่เราเลี้ยงหลายตัวเลย บ้านเราเลี้ยงปลาคาร์ฟ
ปลาทองปลาทอง ปลาคาร์ปลาทองเรามีหมด
มีทุกสายพันธุ์นะ
Yeah
กูจะกินขวดอย่างเดียวแล้วเนี่ย
ฮะ
ก็ไม่น่าใช่ขวดนี้ไม่ได้อะ
ใส่เข้าไปสิ มันคืออะไรนี่ What the fuck
ขวด ขวด จากขวดเดี๋ยวจะเปลี่ยนนะ มันมีอะไรอะ
แล้วมึง
DNA Extra โอ้ชื่อแม่งโคตรเท่เลยวะ
คืออะไรวะ DNA
ไม่รู้เหมือนกันวะ
อันไหนวะปืนน่ะเหรอปืนยิง DNA เหรอ
มันเป็นปืน ไม่ใช่บัตเตอร์
X Exter Extractor Extractor เออมันชื่อเหี้ยนะ Extractor เออใช่
แล้วก็ม
DNA Extractor
ี transfer ไอตัว transfer ทำไงอ่ะ
Hustler ไหนวะ
ไอคืออะไรฉีดของเราเหรอ attacker
อืมเหมือนจะแบบไปฉีดกับไดโนเสาร์มั้ง
อ๋อ
แล้วก็ฉีดเพื่อนอะฉีดตัวเพื่อนฉีดตัวเพื่อนใช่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 ฉีดตัวเพื่อน
เอาวะ
เออ เปล่าวะ
กูเดาก่อน ไม่ใช่นะ ไดโนเสาร์อ่ะ
น่าจะฉีดไดโนเสาร์แหละเนี่ยเอาจิ้มมึงจิ้มตูดลูกมึงเลยไปกันเนี่ย
นี่ลูกกูก็ไม่ตื่นด้วยนะไอ้เหี้ย ทำไม
น่าจะจิ้มกับตัวป่าหรือเปล่า
เรื่อง ตัวป่า
เออ
ป่าพอไหม
ตายแล้ว
เออ ไม่มีอ๋อมันได้ขวดน้ำมันได้ขวดน้ำ
คืออะไร อ่าแล้วเราก็ไปนู่น
เออ คือมันได้ขวดน้ำเว้ย
อ่า อ่าอ่าอ่าโอเคเก็ตเก็ต
คือ เราต้องมี DNA Extra เพื่อได้ DNA Extra แบบขวดมาเพื่อมาเอามิลเชคนะ
อ๋อ
อ๋อค
เราต้องไปหาจากตัวป่า
ือถ้าเราเอา DNA ตัวอะไรมามันจะเป็นไข่ตัวนั้น
เออ อ่าโอเคใช่ใช่ใช่ yes sir
แม่งมาเป็นแบบ โรงงานเลยอ่ะ
ไอ้เชี่ยกูนึกว่าผึ้ง
แล้วก็
โอ้
อันนี้มาใส่อ๋อนี่คือการเขาเรียกว่าอะไร
โว้โว้โว้
เอา DNA มา
ฟักไข่
ฟักไข่
โคเลโคเลกันโคเลโคเล
ใช่แล้วก็ทอดไข่เจียวกินทุย
อ่า
แม่ง โรบอทชิบหายเลย บ้านกูก็หิน
แหล่ง
เครื่องแม่งให้
ออกแบบ เทคโนโลยีไงไอ้เหี้ย เฮ้ยได้มาแล้ว ทำไงครับ
อ๋อวาง แล้วก็ใส่ฟัก
แล้วก็ให้อาหารมัน
ใช่ซึ่งไม่มีเว้ย นี่ปะ
มากูหาให้ได้
2,000 years later.
นี่นะครับ เนื้อ
เดี๋ยวครับ อ๋อให้เนื้อปึ๊บ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
แกกูปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันล่อ ไล่กัดดิมันไม่กัดไอ้เหี้ยกัดกู
อ๋อ
ไอ้สัตว์มันล่อกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วมันเอานอนไงอ๋อ
ไอ้เหี้ยมันล่อกูไอ้สัตว์ลูกลูกมึงนี่
กูจำได้ว่าเมื่อกี้มันเป็นตัวสามเขาแล้วทำไมมันเป็นตัวไอ้นี้ได้วะ
มามา เออทำไมเราไปเอาดี
แล้วมันบอกแม่งจะมีน้องก็แม่งมีจริงไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ย
โอ้
แล้ว DNA นี้เรา not ready เราต้องไปเช็คในเครื่องนี้ก่อนนะครับ
อ่า
อ่า
แล้วมันคือ
ถึงเราจะใช้เซรุ่มได้
DNA ที่เราเอามาจากไดโนเสาร์ใช่ไหม
เครื่องใช้เซรุ่ม ใช่ใช่ใช่ที่เราจะแปลงร่างเป็นตัวนั้นอะ
แป๊บนึงกู
เราจะฉีดน้ำไขสันหลังเข้าสู่ตัวเราแล้วเราก็จะแปลงเป็นตัวมัน
มันคือขวดสีฟ้าใช่ปะ
เป็นหลอดเป็นหลอดเว้ยมันเป็นหลอด
หลอดฟ้า
หลอดนี้
หลอดฟ้า
อ่า
หลอดฟ้ามาใส่
แล้วมึงคลิกคลิกขวาก่อนเออมึงคลิกขวาก่อนมึงจะได้เลือดตัวมึงแล้วมึงเอาไปเช็คกับนี่
อ๋อ
อ่า แล้วเราก็จะได้สีม่วงนี่มา
เราจะได้เป็น fidget spinner นะ
Yes sir เราจะได้น้ำองุ่นมา
น้ำองุ่นเคียวโฮ
กดคลิกเข้าไป
ปึ๊บ
อ่า แล้วเราก็
เฮ้ย
<laughs>
เอาดีๆ
เอ
แม่งโคตรจะไททัน
ออย่างนี้นะ
เราจอกูบักด้วยเอาดิ
เหี้ย จอไปมาอยู่ข้างๆใช่ไหม
เออ
ปกติปกติ
เอาเหรอ
ใช่ใช่ปกติ
เอามีเขาเรียกว่าอะไรนะ ระยะเวลาการแปลงร่างไหม
ไม่มีครับไม่มีไม่มีพอดี ไม่มีครับเราสามารถคืนร่างได้
มารีวิว skill รีวิว skill แรกนะ
นี่ครับ คืนร่างแล้ว
โอ้เราสามารถแปลงร่างไปอีกครั้งได้
ใช่
โอ้โห ทำไมเราไม่ทำตั้งแต่แรก
เหมือนมึงได้พลังไททันอะ มึงได้พลังไททันนั่นแหละนี่คือพลังไททัน
เป็นได้หลายตัวซะด้วย
ใช่ เราเป็นตัวบินดีกว่าป่ะเราจะได้บิน
เออว่ะ เวลาตัวบินนะ
เออไป แปลงร่าง
เออ เอาก่อนไหม
ได้ไหมตายเว้ย
อันนี้ได้คอยาวมาไว้กระทืบเล่น
แต่แล้วกลับ
ตัวบินไปอยู่แถวไหนนะ
ตัวบินตัวบินต้องรอตอนเช้าต้องรอตอนเช้า
โอ้ my god ตัดภาพไปตอนเช้าเลยกัน
เอามึงได้แล้วเหรอ
ไป คอยาว
อ๋อคอยาว
ได้
มึงจะเป็นแบทโทเหรอวะ
เออ
ไอตัวเฮี้ยนี่คือไททันแอทแทกไททันจู่โจม
คือปาล์ม
ไททันไอเฮี้ยแบทโท ไอ้เฮี้ยไอ้เฮี้ยไอ้เฮี้ยดิไอ้สัตว์ มึงเล่นกูเหรอแบทโท ไปล่าง จะเล่นกูเหรอมึงจะเล่นกูเหรอ แม่งแรงด้วยไอ้เหี้ย อ้าเอ้าไอ้เหี้ย แบทโทกระทืบกูตาย
เรียบร้อย
ตัด ไอ้เหี้ย เอเลี่ยนตาย
โอ้ speed มันก็ได้อยู่นะ
เออสปินไงสปินมาสปิน
แต่ ทางเข้าบ้านไม่น่าใช่อ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยแบทโทซิ่ง
มาดิ
ดูมึงดู
แบทโท
ไอ้เหี้ยแบทโทซิ่ง
ไอ้เหี้ยอย่าวิลเลเจอร์ไอ้สัส
แบทโทซิ่งตำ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 
ไอ้เหี้ย
เหี้ยตายด้วย
มากูขับสลิงให้มึงละ เรามีเอ้ย
ก็มีอยู่
ไปเราจะไปหาไล่จับดีเอกัน
โอเค
ไป go กูว่ากูต้องแปลงร่างว่ะ <coughs> ไปล่าง
พี่สีแม่งเปลี่ยนทุกรอบ
ไปล่างแล้ว เออสปินแล้วก็สปินไป
โอ้ยอย่างเร็ว
โคตรเร็วอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงข้ามภูเขาไปแล้วเหรอ
เออ
เฮ้ยเอาดี
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ยังไม่ได้ขึ้นเลยเหี้ย
เดี๋ยวกูคำรามเรียกมึงแล้วกัน
เฮ้ยปีนเขายังง่าย
A few moments later.
เฮ้ยนี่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 
นี่เจอแล้ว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 กลับมา แล้วเราจะเอายังไงอ่ะ แล้วกูกดไม่ได้กดเอาไม่ได้อ่ะ
ต้องให้มันขี้เปล่า
มาคูดาวอยู่เอา มานี่มึงมานี่ดี
โอ้ชิต
มานี่ดี ฮะแล้วกูได้อีกอันหนึ่งอ๋อ
กลัวเข็มแปลงร่างออกมาวะ
ลง โหแม่งไม่ลงน้ำเลย แม่งลงน้ำด้วย
แล้วมันหายไปแล้ว
ปาริโอนิกไอ้สัสเออแล้วมันหายไปแล้วอ่ะ
โอ้ กลัวเข็มแปลงร่างออกมาเฮีย
โอ้โห โคตรสวย
เสียจัด อีก้า
แล้วกูกดคลิกตัวมึงด้วยนะประเด็นอะ
ท้อเลยอันนี้
<laughs> แล้วมันหายไปไหนอ่ะ
รีไปแล้ว
นู่น
อ๋อ
ไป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 
วะ
go go ไอ้เหี้ยภารกิจเราคือต้องได้ไอ้เหี้ยนี่ ตายเราด้วยจัด ลงน้ำก่อน
เฮ้ยก็ได้ละ
ได้แล้วกูก็ได้ละไป เอา
เข็มมันรีอยู่ มันต้องรอเข็มแปลงร่างรีมันจะอันนี้ได้
มึงกด inventory ก่อนแล้วมึงเข้ามาใหม่
ได้ละได้ละ
กด มาแล้ว แล้วกูลองแปลงร่างสิ แปลงร่าง
จะวิ่ง
กูผิดตัว เหี้ย
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
นี่ไอ้เนี่ยถูกตัว
ไอ้เหี้ย
เอ้ย อ๋อถ้า
แล้วเซรุ่มถูก
ตกใจหมด
ถ้าจะอะไร
ไอ้ยมี skill ลอยลง แบบ soft
อ๋อ ไอ้เหี้ยแล้วกูกำลังจะเท่เลยไอ้เหี้ย
ๆพลาด
แปลงร่างเป็นแบร์โทไอ้เหี้ย
เ
ใช่มันเปลี่ยนมุมมองได้
คีบได้วะ
ได้เหรอ แปลงร่างอันนี้เอาเท่ละ
เออ กด spacebar แม่งก็ออกไป
เราต้องลองคีบวิลเลเจอร์เว้ย เออกดชิปแล้วก็ออก
เออวะกดปุ่มอะไรก็ออก
อืมถูกจริง คือเราบินได้อย่างเดียวบินไปหาดีกว่าไปเราบินไปหาดีกว่าไป
ชี้ เอ้ยมันก็ไม่ได้บินเร็วนะเว้ย
ไป เราไปหาตัวอื่นดีกว่าไป
ทำหนึ่งอะกูหาอะไรเล่นอะ กูว่ากูได้อะไรเล่นละ
ไปทำอะไรวะ
ปั๊บนี้
ไหนวะ
ปุ๊บบิน
แล้วก็แปลงร่าง
บิน
อ๋อบินสูงๆอะ ไหนกูลองด้วยสิ
แล้วก็ spacebar ปุ๊บแล้วก็แปลงร่างเป็นเอฟเฟกต์ปัง
อันไหนเควสต่อ <laughs> ไอ้เหี้ยไททันไอ้เหี้ย นี่มา แล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว แต่มึงใส่เอฟเฟกต์เลยมึงใส่เอฟเฟกต์เลยช็อตนี้มึงใส่เอฟเฟกต์เลย
อ่ะ
มึงเห็นตัวกูใช่ไหมมึงโหลดใช่ไหมมึงโหลดใช่ไหม
เออแนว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 
ไอ้เหี้ยทำไมเพลงเป็นเพลงเหี้ยนี่วะไอ้สัตว์
เออ
ไอ้เหี้ย
เวอร์ชันขุดนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อัพลงมา
แปลงร่าง แปลงร่างแปลงร่างไอ้เหี้ยแล้วมันโหลดช้าจัดไอ้สัตว์
แต่ว่าของกูมันโหลดเร็วอะ
โอ้
A few moments later.
รอนะแปลงร่างนะแปลงร่าง
กูไม่เห็นคนแล้วไอ้เหี้ย ไม่เห็นนกละไม่เห็นนกละไอ้เหี้ย
ไม่เห็นแล้วใช่ไหม กูร่อนลงมากูกำลังร่อนอยู่ กูกำลังร่อนอยู่เพื่อนแล้วแม่งร่อนเร็วด้วยไอ้เหี้ย แปลงร่าง
อ่า
<laughs> แปลงร่าง
ปืนแรงวะ
ไม่ค่อยแรงครับไม่ค่อยแรง
ไอ้เนี่ยนะ
เอฟเฟกต์เล็กแต่ว่า แม่งมัน
เสียงแม่งโคตรดัง
คิปเปอร์ ไอ้บาย
ฮะ
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ โอ้แต่
มึงมาดู โอ้ชิต
หน่วยกู้ภัยต้องการตัวคุณด่วน
โอ้โห เหี้ยเราจะโยนทิ้งดีไหมวะ ตามหากล่องกันได้เหี้ย
โอ้โหกล่องคราฟ โต๊ะคราฟแม่งยังไม่เหลือให้อ่ะ
ตามหากล่องกันนี่เหี้ย แม่งมีแต่ดินนี่เหี้ยดินแล้วก็ดินแล้วก็ดินนี่เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
มึงครับของยังมึงครับก่อนยัง
ได้มาแค่กล่องเดียวอ่ะ
มึงกดชิปมึงกดชิป แล้วมึงก็จะนั่งของไป
เออ ใส่
เฮ้ยของกู
กล่องเต็ม ไม้ก็หมด
เนี่ยมาเจอแล้ว ได้กล่องแล้วมึงจะเอากี่กล่อง
เอามาเอาใส่มาก่อน
เอามาสี่กล่องอ่ะ
เอ้ยทำไมรอบนี้ไม่ได้โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ไอ้เหี้ยเอเปกอยู่ด้านหลังกู
ไหน
แม่งตีโกเลมอยู่อ่ะเพื่อน ใครชอบคลิปนี้
กูเลยไอ้เหี้ย
ใช่หรอ
เออ
อ๋อแล้วไปโอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะทุกคน แล้วก็ ใช่ถ้าใครชอบก็
ฮะฮะเดี๋ยว
ฮะ ไดโนเสาร์เล็ก
ฮะ
ไป
ฮะฮะ
ไอ้เหี้ยตัวสุดท้ายก่อนไป
ไปได้เวลา ได้เวลาได้เวลาได้เวลา นี่ไงสัตว์นี่ไง ไอ้เหี้ยนี่บั๊กอันนี้
เอ้ยกูรอเข็มกูรอเข็มกูรอเข็มรี
กูรอเข็มกูรอเข็มกูรอเข็ม
กูรอเข็มรีกูได้แล้วกูได้แล้วกูได้แล้วไอ้เหี้ยหมด
ได้แล้วกูได้แล้วกูได้แล้ว
ประโยชน์หมดประโยชน์หมดประโยชน์หมดประโยชน์ก็โจทย์กัน
กูจะกระโจกกันนะกูจะกระโจกกันนี่อ่ะ
หมดประโยชน์ก็โจทย์กันไอ้เหี้ยมาดิ
กูจะกระโจกกันสัตว์มาดิ มาดิ ไปได้เวลามิวเชค ตอนนี้จบ Jurassic Park อะ
โอเค สัตว์กูกดผิดอีก แล้วคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกันส่วนใครที่อยากไปเล่น modpack นี้ก็ ไปหาโหลดเล่นกันได้นะทุกคน เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ say hi say goodbye เอาดิ เวลีต่อยกันดิ
มาดิ
เออ ตีโดนไม่เหนียวเนี่ย ไปแล้วจ้า